ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ท้องฟ้าอากาศมืดครึ้มทั้งวันนะครับ ฝนตกมาเป็นช่วงๆนะครับ ตั้งแต่เช้าก็ตกไปรอบหนึ่งนะครับ ช่วงเที่ยงเมื่อกี้ก็ตกไปรอบหนึ่งนะครับ ก็พายุเข้าเนาะ หลายพื้นที่น้ำท่วมกันนะครับ ก็ขอให้ระวังระวังตัวกันแล้วกันเนาะ เก็บข้าวเก็บของใครอยู่พื้นที่เสี่ยงนะครับ บ่อเลี้ยงปงเลี้ยงปลาของใคร น้ำอาจจะหลากก็ทำที่ระบายน้ำดีๆแล้วกันนะครับ ก็กันปลาออกจากบ่อเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปดู ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมยังไม่เคยทำคลิปเลยในสวนนะครับ ตั้งแต่ทำคลิป YouTube มา 2 ปีเนี่ย ก็ยังไม่มีคลิปของต้นไม้ชนิดนี้นะครับ เป็นต้นไม้ที่ผมไม่ได้ปลูกเลยสักต้นนะครับในสวน ซึ่งมันเกิด ถ้าผมไม่ตัดออกไปทำฟืนเนี่ย ผมว่ามีเกิน100ต้นนะครับ มันเกิดตั้งแต่ปีแรกที่ผม เริ่มมาปลูกต้นไม้เลยนะครับ เขาจะชอบเกิดพื้นที่ ลุ่มๆหน่อย น้ำชื้นแฉะหน่อย หรือว่า ริมบ่อน้ำนะครับ มาจาก ธรรมชาตินะครับ ปลูกเองมาจากนกนะครับ มาจากนก มาจากสัตว์ป่าเนี่ยแหละ กินแล้วก็มาขับถ่ายลง ในพื้นที่ของเรานะครับ เขาเรียกว่าต้นตะขบฝรั่งนะครับ หรือบ้านเราเรียกต้นตะขบเนี่ยแหละ ตะขบฝรั่ง ต้นตะขบเนี่ยก็ถือว่าเป็น ไม้ต่างถิ่นนะครับ มาจากเขาบอกว่ามาจาก อเมริกาใต้หรือเปล่า มาจากโซนนู้นแหละ ก็ มีการนำเข้ามาเนี่ยแหละ โซนเราก็มาตั้งแต่ยุคไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็กระจายพันธุ์ตามธรรมชาติ แต่ว่าในป่าธรรมชาติจริงๆผมก็ไม่ค่อยเจอนะ ก็เจออาจจะเจอตามห้วยหนอง ริมห้วยริมหนองตามไร่ตามนาคน ตามสวนคนซะมากกว่านะครับ แล้วก็ตามบ้านคนที่เขาเอามาปลูกนะครับ ตะขบป่าเนี่ยถือว่าเป็น ผลไม้ป่า มันผลไม้ป่าไหมล่ะ ตะขบฝรั่งเนาะ <laughs> มันก็คงเป็นผลไม้ป่าของโซนทางนู้นอยู่แล้วแหละ มันเป็นผลไม้ที่มันชักจูง หรือว่าเรียกสัตว์ป่าเข้ามาในสวนเราได้ดีมากนะครับ ประเภทนกเนี่ย ที่สวนผมนะครับ จะเป็นพวก นกประหลอด โอ้โห แบบไปเดี๋ยวพาเดินไปดู นกประหลอดนะครับ นกประหลอด หัวเขม่า หรือว่านกขอดบ้านผมเนี่ย แล้วก็พวกนก ประหลอดอะไรล่ะ นกแทดเนี่ย ไอ้ก้นมันแดงๆเนี่ย เพราะว่าที่สวนผมไม่มีนกกรงหัวจุก หรือว่านกประหลอดหัวจุกนะครับ ไม่มี เรียกนกพวกนี้ นกที่กินผลไม้เนี่ย โอ้โห เข้ามาเต็มเลยนะครับ แล้วรู้สึกว่าต้นตะขบฝรั่งเนี่ย เขาจะเป็นติดหมากติดผลเนี่ยตลอดปีนะครับ ออกดอกตลอดปี ดอกเขาก็เป็นแหล่ง เป็นแหล่งผลิตน้ำหวานให้ผึ้งได้ดีเลยนะครับ ผลิตน้ำหวานผลิตเกสรให้ผึ้งได้ดี แล้วก็ อีกอย่างพอเขาชอบเกิด ริมบ่อน้ำเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาผมนะครับ จุดนี้มันมาเกิด2ต้นนะครับ แต่ว่าต้นหนึ่งมันอยู่ริมน้ำเกินไป มันก็เน่าตายไปเพราะน้ำท่วมมันนะครับ ดูต้นนี้ มันเพิ่งมาเกิดเมื่อสักปีก่อนเองนะ อายุปีเดียวเองโตขนาดนี้แหละ มาเกิดตรงนี้เกิดเองตามธรรมชาติ ตรงทางระบายน้ำตรงนี้พอดี ผมก็ปล่อยเลย ปล่อยตามธรรมชาติ แค่ปีกว่าๆเขาก็ติดหมากติดผลแล้วนะครับ โอ้ค่อนข้างดกนะ แต่ว่ามันสุกไปรอบหนึ่งแล้วพวกสุกเยอะๆ ตอนนี้ยังเขียวๆอยู่นะครับ ยังไม่สุก แล้วไอ้พวกที่ยื่นลงน้ำเนี่ย มันก็จะหล่นลงน้ำนะครับ เท่าที่ผมมาเห็นตอนที่มันสุกอะปลาแรดนะครับ ชอบมากเลย ปลาแรดเนี่ยชอบมา ออกันอยู่ตรงนี้เลย รอกิน ผลสุกของต้นตะขบนะครับ ที่หล่นลงไปในน้ำ ในข้างๆผมก็มาปลูกไม้แบบสกุลใกล้ๆกันนี่แหละ ไม้มะเดื่อนะครับ ดูดิปลา มะเดื่อก็จะยื่นลงไปในน้ำ กิ่งก็จะไปโซนในน้ำ แล้วก็เวลาติดผลติดหมากก็จะหล่นร่วงลงเป็นอาหารปลาได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยตะขบปีแรกๆที่ผมมาปลูกนะ มันเกิดตามร่องน้ำแบบนี้แหละ ทางน้ำไหลแบบนี้ที่สวนผมอะเกิดเยอะเลย หลายสิบต้นเลย แต่ว่าตอนนั้นเราก็ปลูกต้นไม้ไปแบบนี้ใช่ไหมล่ะ พวกยางนา พวกตะเคียน โซนน้ำไหลแบบเนี้ย แบบนี้นะครับ ชุ่มๆแบบนี้ เสียงปลาหรือเปล่าหรือเสียงอะไร โอ้โห เสียงปลา ต้นไม้เราที่ปลูกเนี่ยต้นเล็กๆแบบนี้ พอต้นตะขบมันเกิดขึ้นมาแบบนี้ มันก็ต้นใหญ่เกิน ใหญ่เร็ว แล้วก็คลุมแสงนะครับ คลุมแสงมันเกิดทีมันเกิดหลายต้นนะครับ คลุมแสงทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ย โตไม่ค่อยได้ ผมก็เลยพอมันต้นได้ขนาดนี้ ผมก็ตัดทุกปีเลย ตัดแล้วก็เอาไปทำฟืน ปล่อยให้มันแห้งแล้วก็ขนไปทำฟืนเห็นไหมเนี่ย ตอนนี้ก็เกิดอีก ก็น่าจะมาจากเมล็ดของต้นนี้แหละ ตะขบนอกจากเกิดจากเมล็ด ตัวเองได้แล้วเนี่ยมันไปกับระบบรากมันได้ด้วยนะครับ ถ้าเราเอาจอบเอาเสียมไปสับโดนรากมันขาดเนี่ย มันชอบขึ้นกับระบบรากมัน พอมันขึ้นของผมช่วงปีแรกๆเนาะ ผมก็ตัดตลอด ตัดทุกปี ปีละเป็น10ต้นนะครับ มันเกิดมุมไหนก็ไม่ได้ให้มันโต มันโตประมาณนี้แหละ เพราะต้นไม้เรามันก็ยังเล็กๆอยู่ แล้วก็ตัดไปทำฟืนนะครับ ตัดทุกปี ถ้าไม่ตัดเนี่ยก็คงมีเป็นร้อยอย่างว่าแหละนะครับ พอตอนนี้ต้นไม้ผมเติบโตได้ขนาดนี้นะครับ 7-8 ปีแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ <laughs> แล้วนะครับ ต้นตะขบจะไปเกิดตรงไหนผมก็ปล่อยเลย ในสวนโซนอื่นก็มีเกิดเป็นแบบ 7-8 ต้นเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่โตนะครับ ยังไม่โตผมก็ปล่อยเลยรอดูถ้ามันเกะกะเกินไปเราก็เอาออกได้คือไม่ลำบากหรอกแต่อย่าให้มันใหญ่มากนะต้นเท่านี้พอดีแล้วก็ตัดโค่นมันไปทำฟืนได้ ถ้าท่านไหนจะเอาไปปลูกนะครับก็ ระวังด้วยนะเขา มีจุดอ่อนของเขาอยู่อย่าไปปลูกใกล้บ้านเรือนแล้วกันเห็นโซนนี้โซนบ้านผมเขาก็ชอบไปปลูกนะเพราะว่ามันโตเร็วแล้วก็ ให้ร่มเงาดีเอาไปปลูกทำร่มทำอะไรแต่ว่าระบบรากเขาไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็กิ่งก้านใบเขาไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ใบเยอะหนัก เวลาฝนตกลมแรงๆเนี่ย ก็จะเจอต้นตะขบเนี่ย ล้มเป็นประจำนะครับ ถ้าปลูกในสวนหรือว่าห่างๆบ้านหน่อยก็โอเคก็ได้อยู่ ขอให้ห่างจากตัวบ้านที่มันจะล้มทับนั่นแหละ อายุเขาไม่เยอะนะครับเท่าที่เห็นก็ต้นพอได้ขนาดหนึ่งก็หักโค่นกัน ถือว่าเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับพวกนี้ตะขบ อ๋ออีกอย่าง ข้อดีของเขาเห็นหลายสวนทำนะครับ เขาทำเป็นไม้พี่เลี้ยงของต้นผักหวานป่าได้ดีเลย ด้วยความที่ว่ามันโตเร็วนี่แหละแล้วก็ร่มรื่นเนาะ ร่มเงาดีพรางแสงให้ต้นพวกผักหวานได้ดี มีหลายสวนนะครับใช้ต้นตะขบนี่แหละ ทำร่มเงา อ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับพามาดู ไม้อีกหนึ่งชนิดที่มันเกิดเองในสวนนะครับไม่จำเป็นต้องปลูกนะครับ ต้นไม้หลากหลายชนิดเขาเกิดได้เองตามธรรมชาตินะครับเพราะว่ามีสัตว์ป่านะครับนำ มาปลูกเนาะตามธรรมชาติของเขานั่นแหละ มืดครึ้มนะครับฝนก็น่าจะมาอีกคอยค่ำช่วงนี้ทำงานทำการ ในสวนไม่ค่อยได้นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าใกล้ฤดูตัดหญ้ารอบสุดท้ายนะครับ ปลายฝนถ้าถึงเดือนตุลานี่แหละช่วงตัดหญ้าพอดี อ่ะไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละ อ๋อก่อนจะจากกันไปนะครับลืมวิธีเพาะ หลายท่าน ผมเห็นนะเมื่อก่อนโอ้ยุคเมื่อประมาณสัก 7-8 ปีก่อนเนี่ย มันเพาะยากนะสำหรับตะขบเนาะไม่รู้เนาะเมื่อก่อน สมัยนี้เพาะไม่ยากนะครับง่ายๆเอาเมล็ดเขาเนี่ยบีบลงใส่ดินเลย ไม่ต้องกลบดินนะครับบีบใส่ถุงเพาะชำก็ได้ แล้วก็เอาถุงพลาสติกใส่อะครอบเลยครอบแล้วก็มัด ทิ้งไว้อย่างนั้นได้เลยนะครับเป็นเดือน ดินจะชื้นเหมือนเดิมเดี๋ยว เมล็ดเขาก็จะงอกนะครับทิ้งไว้ในที่แสงรำไรนะ แล้วก็ท่านไหนมีต้นแม่พันธุ์มันอยู่อย่างนี้ อยู่ในบริเวณที่หา ได้ใกล้ๆสวนหรือใกล้ๆที่พักที่อยู่ก็ไปหาต้นเล็กๆของเขาอย่างนี้นะครับเนี่ยเขาจะเกิด ของผมอีกโซนหนึ่งในเต็มเลยนะ ทั้งที่ไม่ได้มีต้นใหญ่ต้นแม่เขานะก็แบบนกกินมาขับถ่ายลงตามร่องน้ำแบบนี้แหละขึ้นเป็นสิบๆเลยก็ถอนเอาพวกอย่างเงี้ยถอนไปปลูกได้ ไปปลูกเนี่ย มีบ่อน้ำแบบนี้เนี่ยเหมาะมากเลย ปลูกริมบ่อน้ำนะครับเนี่ย ไว้เป็นอาหารปลาได้ด้วยเนาะไก่พวกเป็ดก็ชอบนะพวกนี้ อ่ะไปแล้วนะครับทีนี้ไปจริงๆแล้ว ชึบ